การได้เกิดใน จักรวาลมนุษย์เป็นโอกาส ที่ได้พัฒนา ปรับปรุงตัวของเราเอง ได้รวบรวมสมบัติ เพื่อให้เรา มีความสุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ ผู้รู้ ท่าน เกิดในจักรวาลมนุษย์ เป็นต้นแบบให้กับ พวกเราได้ พัฒนาชีวิต ได้รวบรวมสมบัติ มีคนสัตว์สิ่งของบางส่วน ที่ไม่ ได้สังเกตอย่างละเอียด ถูกกิเลสหลอกลวง ไม่ได้ใช้โอกาสในการพัฒนาปรับปรุงตัวเอง ชีวิตเป็นอย่างอยู่จึงขาดแคลน อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ถูกกิเลสหลอกลวงให้ รับกิเลส เป็น ชีวิต ไม่ได้พัฒนาตัวเอง ไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง เป็นทาสรับใช้ ของกิเลสโลภโกรธหลง จึงอยู่ในสภาวะที่ ขาดแคลน สมบัติ สมบัติของ มนุษย์ มีมากกว่า เดรัจฉาน เปรตอสุรกายนรก โลกัต สมบัติของ ลักษณะมหาบุรุษมีมากกว่ามนุษย์ ผู้ที่ไม่ได้พัฒนาตัวเองด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ขาดแคลนสมบัติ ไม่ได้ใช้โอกาส ในการรักษารวบรวม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นการรวบรวมสมบัติ จึงเป็นผู้ที่ขาดแคลนสมบัติ ดังปรากฏ ในยุค พุทธศักราช 2,500 ปี ที่มีคนสัตว์สิ่งของบางส่วน ขาดแคลนสมบัติ ที่ปรากฏเป็นภัยพิบัติ ภัยพิบัติ เป็นรูปแบบของการขาดแคลนสมบัติ ชีวิตทุกข์ระทมสมสาร ขาดแคลนอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลสหลอกลวง ผู้ที่ไม่ได้สังเกตอย่างละเอียด ถึงบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หลอกลวงว่ามีสมบัติ ได้รวบรวมสมบัติ ซึ่งเป็นผังสำเร็จของกิเลส ชีวิตเป็นยังอยู่ อยู่กันอย่างไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน อยู่แบบขาดแคลนสมบัติ ถูกปิดบังจากกิเลสไม่รู้ว่าขาดแคลนสมบัติ เมื่อกิเลส ตั้งผังสำเร็จมากขึ้น ในระดับ ที่ คนสัตว์สิ่งของบางส่วน ไม่เห็น หนทางในการแก้ไข ปรากฏเป็นการขาดแคลน ที่เป็น ภัยพิบัติ คนสัตว์สิ่งของบางส่วนจึงรู้ว่า ไม่ได้สั่งสมสมบัติไว้เลย ไม่มีสมบัติ ดังเช่นผู้รู้ท่านได้ บอกถึง ชีวิต ของผู้ไม่รู้ ที่สั่งสมสมบัติ ซึ่งไม่ใช่สมบัติ เป็นของหลอกลวงต้มตุ๋นจากกิเลส เมื่ออยู่ในสภาวะ ที่ถูกบังคับให้ตาย ซึ่งเป็นสภาวะที่ โอกาส ในการเกิดเป็นมนุษย์เพื่อรวบรวมสมบัติ ไม่ได้โอกาส ที่จะรวบรวมสมบัติ เป็นขั้นตอนที่ถูกบังคับให้ตาย จึงรู้ว่า เกิดมาในจักรวาลมนุษย์ไม่ได้รวบรวมสมบัติไว้เลย เป็นการตาย ที่หวาดกลัว ถูกกระทำบังคับจากกิเลส ให้อยู่ในสภาวะเสื่อมจากสมบัติ อยู่ในภพภูมิที่ต่ำ จากมนุษย์ไปเรื่อยๆดังเช่นที่ครูบาอาจารย์ของเรา ท่านได้กล่าวถึง เศรษฐี ที่ไม่ได้รวบรวมสมบัติ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดำเนินชีวิตในจักรวาลมนุษย์ รวบรวมสมบัติที่เป็นของปลอม จากกิเลส ดำเนินชีวิตด้วยไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม กับตัวเอง กับนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ให้เวลากับการรักษารวบรวมธรรมกิเลส เป็นสมบัติ ปลอม เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เกิดขึ้นจากกิเลส รวบรวมไว้ ได้มาก ซึ่ง คนพาล รับรู้ว่า เป็นเศรษฐี ในหมู่ของคนพาล การรับรู้ของคนพาล กฎกติกาเงื่อนไขของคนพาลเป็นไปตามกิเลส การรับรู้ของชาวศิวิไล บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กฎกติกาเป็นไปตามบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร คนพาล รับรู้ว่าการผิดศีลห้า เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ ยกย่องสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกัน ของกลุ่มของคนพาล การ ฆ่า ทำลายตัวเอง เป็นสิ่งที่ ยกย่องสนับสนุนให้ทำให้ร่วมกันทำการสูบเสพ เพื่อฆ่าตัวเอง ฆ่าผู้อื่น เป็นสิ่งที่น่าสรรเสริญ ยกย่อง เป็นผู้กล้า ในหมู่ของคนพาล สมบัติที่เศรษฐี สั่งสมจาก ทำกิเลสไม่รักไม่เมตตา ไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม เกิดสมบัติ ที่เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ มาก เป็นเศรษฐีในหมู่คนพาล เป็นผู้ขาดแคลน ในหมู่ ชาวศิวิไล บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เศรษฐีเป็นผู้ไม่รู้ ไม่ตื่นไม่เบิกบาน จากบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกหลอกต้ม ตุ๋น จากกิเลส ให้อยากได้อยากมีอยากเป็น ผังสำเร็จเวลาของกิเลส อยากได้อยากมีอยากเป็นสมบัติ ที่เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นของกิเลส ที่ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ไม่รัก ไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม กับตัวเอง กับนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ในหมู่ คนพาล ที่สนับสนุนส่งเสริมกัน ให้ รวบรวม รักษาสมบัติ ของคนพาล เศรษฐีอยู่ในฐานะเศรษฐี ในหมู่คนพาล มีความหวาดกลัว หวงแหน สมบัติ ที่รวบรวม รู้ว่าไม่สามารถที่จะรักษาไว้ได้ เพราะ ไม่ได้มีสมบัติ จึงมีความรู้ว่าไม่ได้ สามารถที่จะรักษาไว้ได้ เพราะมันไม่มีอะไรที่จะรักษา ไม่มีอะไรที่จะ อยู่กับตัวเอง เพราะกิเลสโลภโกรธหลง ผู้ที่เป็นเจ้าของก็คือกิเลส บารมี30ทัศพระเดชคุณพุทธจันทสโร ผู้ที่เป็นเจ้าของก็คือตัวเรา รูปแบบในการหลอกลวงต้มตุ๋นของกิเลส แนบเนียน ผู้ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบานรู้ได้โดยยาก เศรษฐีหวาดกลัว ว้าเหว ไม่รู้ ถึงขั้นตอนของชีวิต ว่าจะถูกบังคับควบคุม ให้ดำเนินต่อไปอย่างไร เวลา ในการรวบรวมสมบัติที่แท้จริง หมดไปเรื่อยๆ เป็นเวลาของกิเลสบังคับให้ตาย เกิดใน ชาติ ของการเป็นยาจก เพราะไม่ได้รวบรวมสมบัติ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดในครอบครัวขอทาน เป็นครอบครัวมหาทุกขตะ เมื่อเกิด ในครอบครัว ทำให้ พ่อแม่ หมู่คณะของขอทาน ลำบาก ในปัจจัยสี่ ลำบากในการดำเนินชีวิต เมื่อคลอดออกจาก แม่ พ่อแม่ครอบครัวตัวเอง ผู้อื่น ที่อยู่ไกล ลำบากขัดสนในปัจจัยสี่ในการดำเนินชีวิต เป็นที่สังเกตจากพ่อแม่ เมื่อเด็ก ที่อดีตเป็น เศรษฐี ที่ถูกหลอกลวงต้มตุ๋นจากกิเลส ไม่รู้ว่า ได้โอกาสในการรวบรวมบารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ถูกกิเลสหลอกลวงต้มตุ๋น ไม่ให้มักน้อยไม่สันโดษ กิเลสหลอกลวงยั่วยวน ให้อยากได้อยากมีอยากเป็นผังสำเร็จเวลาของกิเลส สมบัติของกิเลส ไม่ได้ให้เวลาในการเกิดในจักรวาลมนุษย์ รวบรวมสมบัติบารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เมื่อเด็ก ที่เป็นมหาทุกขตะ อดีตเศรษฐี ในหมู่คนพาล มีอายุ ที่สามารถขอทานได้ด้วยตัวเอง พ่อแม่ ทิ้งให้ขอทานด้วยตัวเองไม่ร่วมเป็นครอบครัว เด็กมหาทุกขตะอดีต เศรษฐีในหมู่คนพาล ว้าเหว ไม่มี บริวารสมบัติ ไม่มีรูปสมบัติ มีบุคลิก ลักษณะ ไม่ได้เป็นปกติมนุษย์อ่ะ เพราะอยู่ในขั้นตอนของการไปเป็นเดรัจฉาน เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นนรก ไม่มีช่วงของการเป็นมนุษย์ เมื่อผิดศีลห้า เมื่ออยากได้อยากมีอยากเป็น หลอกลวงเอาสมบัติผู้อื่น หลอกลวงต้มตุ๋น เอาปัจจัยสี่เอาสมบัติผู้อื่น เป็นผังสำเร็จในการเป็น เปรต เศรษฐี ที่เป็น เด็ก มหาทุกขตะ ไม่ได้มีรูปสมบัติที่ปกติ บุคลิก ลักษณะ ไม่ได้เป็นปกติมนุษย์ ไม่ได้รูปสมบัติ ไม่ได้คุณสมบัติ ไม่ได้มีสมบัติ ไม่มีทรัพย์สมบัติไม่มีบริวารสมบัติ ไม่มีลาภไม่มียศไม่มีสรรเสริญไม่มีสุข ทุกระทมสมสาร อดอยาก ขอทาน ยากลำบาก อดอยาก เป็นปกติของ เด็กมหาทุกขตะ ที่ไม่ได้รวบรวมสมบัติบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ในเรื่องที่ครูบาอาจารย์ของเราได้ถ่ายทอด ก็มีเรื่องราว ของเด็ก อดีต เศรษฐีในหมู่คนพาล ในแต่ละขั้นตอนของชีวิต เด็ก มีบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ได้ กลับไปบ้านเดิมของตนเอง จำ ที่ฝังสมบัติไว้ได้ มีพระผู้ตรัสรู้และเองโดยชอบเป็นกัลยาณมิตร ทำให้ได้โอกาสในการรักษารวบรวมสมบัติบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กัลยาณมิตรจึงเป็น ผู้ที่ ให้รับ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรกับทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อพัฒนาปรับปรุงตัวเอง ให้ทำหน้าที่อาชีพ งานที่แท้จริง ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้นำ ให้เราอดทน รักษารวบรวมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ เป็นการละชั่วทำดีผ่องใสด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนัก อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียว กับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อย่างพร้อมเพรียงกันไปกับครูบาอาจารย์ของเรา อย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจ้ะ